สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับแมป Skyblock เย่คลิปที่แล้วผมก็ได้ทำการสอนทำการสอนดาวน์โหลดแมปนี้แล้วนะฮะ อืม ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่น <gasps> ไม่ทำใจฮะ ขอไปปั๊ม cobblestone ก่อนนะฮะ เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมเอาพอดีฮะ ไม่ใช่ อืมทำ pickaxe เก็บไว้ก่อน อุ้ย ผมละเสียวอ่ะ ก็เริ่มปั๊ม cobblestone กันนะฮะแม่ตีไม่แตก เอ้า อืม เสร็จครับ ตา เออ เอา เอา เด้งเข้าลาวาฮะ yes ขอสักแปดอัน เอาเก้า เอาสิบอันนะฮะหกเจ็ดเดี๋ยวแปดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอุ้ย เกือบตก เกือบตายนะ อือหืออ่ะ ก็ปั๊มไปต่อเลยนะฮะเก้าสิบยังไม่สิบอือหือสิบดีเย้สิบเกือบตกทำสแลบ อืม ได้หกอัน นึกว่าได้เจ็ด อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเป็นอย่างนี้ก่อน นะฮะ อุ้ย อู้ เกือบ เหงื่อตกเลยครับจังหวะนี้ อ่ะ มาสิบสองอัน กดย่อง yes เหลืออยู่เก้าอัน ทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี้ นี้ อย่างนี้ แล้วก็ โอ้ย เหงื่อตกเลยทีเดียวฮะ ก็ไปปั๊มต่อ ปั๊มไปเรื่อยๆนะฮะ แบบสกายบล็อกนี่เป็นอะไรที่น่าเบื่อ อ่ะก็ปั๊มหินฮะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ได้บ้างไม่ได้บ้างนะเนี่ย หินเนี่ย อืม นี่ Yes sir นี่ ขุดดี Yeah เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปสั่งพิซซ่าดีกว่าไหม อู้ย เดินมาทีไรนี่ เสียวทุกที ปิดทางตรงนี้ก่อนนะฮะ อืม นี่ yeah อืม ต่อบล็อก ต่อบล็อกไป บล็อก บล็อก โอ้ย ไม่อยากจะมองไปข้างล่างครับ เสียว อย่าตกลาวานะเว้ย อืม อีกหกบล็อก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมด มาขุดไม้ต่อนะฮะ Yes sir ไม้ เออ ขอซีสักอันเถอะเพื่อนเอ้ย ได้แล้วฮะ หาได้มาสองอัน สามอัน แล้วก็ปลูกที่เดิม หนึ่ง อัน สองอัน สามอัน อันที่สี่ ก็โล่งใจขึ้นเยอะ โอ้ยอย่าตก อย่า อย่า โอ้ย เราไม่อยากลงนะ โอ้ย โอ้ย เกือบตกอีกแล้ว เกือบตายอีกรอบที่สอง แม่ ช่างน่าเบื่อเหลือเกิน เทียเทีย แปดนาทีนะฮะ เอาไม่ได้อีก เออ อืม ไม่ได้อีก เออ ห้า เอาไม่มีหก หก เราจะลอง คนแบบนี้ดูนะฮะ เกือบตาย เดี๋ยว เรื่อยๆฮะ วันที่ขุดจะพัง สิบหกอัน สิบเจ็ด สิบแปด เฮ้ย อือหือ จบครับจังหวะนี้ พร้อม เอ้ย อื้อหือ ไม่ทัน เฮ้ย เออ พอดีฮะ เยี่ย อ่ะ ยี่สิบสามอัน เสียวตกลาวาแล้วเนี่ย อืม คราฟมาเยอะๆ อืม เยี่ย อย่างนี้นะฮะ อือหือ ครับ บิ๊กแอ็ก ไว้ขุด เอ้า อืม กดย่อง อื้อหือ ไม่ใช่ อืม อย่างนี้นี่ ต้องอย่างนี้สิ ไม่อยากจะมอง อืม ต่อฮะ ต่อ ต่อไปเรื่อย ต่อ สามสิบอันนุ่น เยี่ย ยอง จังหวะนี้ เอ้ย ต่อไปเรื่อย เอา เอา อืม ต่อครับ ต่อ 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 โอ้ย เสียวจนไส้ติ่งจะร่วงแล้วเนี่ย อืม เอานี้อีก สักบล็อก บล็อกหนึ่ง ไป ไป go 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 อ่ะ ยาวครับ มีสี่อัน ผมว่านะ เอาอันนี้ สักบล็อกหนึ่ง อืม ก็มาปั๊มต่อ อ่ะ ต้นไม้โตหนึ่งต้น อ่ะ ขุดไป อืม ขุดฮะ จังหวะนี้ อืม เออ เอาอีก เอาอีก อีก อ่ะ อืม กี่นาทีละ อ่ะ ได้เวลาละ อ่ะ อ่ะ ไงคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เอ้ย กด Subscribe ไลค์ แชร์กันด้วยนะฮะ ไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จ้ะ